กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่รายการนายช่างเลือกครับและสำหรับเครื่องมือช่างที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องมือช่างจากร้าน ยี่สิบ บาทครับซึ่งเป็นเครื่องมือช่างพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นไขควงตัวนี้ครับเครื่องมือเหล่านี้เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้จากร้าน ยี่สิบ บาทครับและถ้าหากเพื่อนๆท่านใดที่เคยซื้อเครื่องมือช่างจากร้าน ยี่สิบ บาทมาใช้งานนะครับก็จะรู้ดีอยู่ว่าเครื่องมือช่างเหล่านี้มีอายุการใช้งานที่สั้นมากๆครับในวันนี้นะครับผมก็เลยมีเทคนิคมาแชร์ครับเป็นเทคนิคที่จะช่วยให้เครื่องมือช่างจากร้าน ยี่สิบ บาทนะครับมีคุณภาพเทียบเท่ากับเครื่องมือช่างราคาหลักร้อยเลยครับ และสำหรับเทคนิคที่ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคในการชุบแข็งครับซึ่งผมต้องขอบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการชุบแข็งนะครับอันนี้จะเป็นประสบการณ์จากที่ผมได้เคยทำนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงครับผมก็เลยอยากจะนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสามารถใช้เครื่องมือช่างจากร้าน ยี่สิบ บาทได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับและสำหรับทฤษฎีในการชุบแข็งนะครับเราจะแบ่งเหล็กออกเป็นสามกลุ่มหลักๆครับก็คือเหล็กที่มีคาร์บอนน้อยนะครับเหล็กที่มีคาร์บอนปานกลางครับแล้วก็เหล็กที่มีคาร์บอนสูงครับเหล็กแต่ละประเภทนะครับก็จะใช้อุณหภูมิในการชุบแข็งที่แตกต่างกันออกไปครับและสำหรับเหล็กที่เขาเอามาทำเครื่องมือให้เรานะครับหรือว่าเหล็กรูปพรรณต่างๆที่เราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดจะเป็นเหล็กที่มีคาร์บอนปานกลางครับซึ่งเหล็กคาร์บอนปานกลางนะครับจะใช้อุณหภูมิในการชุบแข็งอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ องศาครับจนถึง เก้าร้อยสามสิบ องศาครับเพื่อนๆสามารถเทียบอุณหภูมินะครับได้จากตารางสีทางด้านซ้ายตรงนี้ครับและสำหรับสารชุบแข็งนะครับที่เขานิยมใช้กันเลยก็จะมีด้วยกันสามอย่างหลักๆครับก็จะเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะครับแล้วก็จะเป็นน้ำเย็นครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเก่าที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วครับสารชุบแข็งทั้งสามอย่างนี้นะครับจะเป็นอะไรที่เราหาได้ง่ายนะครับแล้วก็มีราคาถูกครับและสำหรับสารชุบแข็งที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเก่าครับให้เพื่อนๆหาภาชนะมาใส่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ และสำหรับอุปกรณ์ในการชุบแข็งอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับก็คืออุปกรณ์ที่จะสร้างความร้อนให้กับวัตถุนะครับซึ่งผมก็จะใช้เป็นหัวพ่นไฟพร้อมกับแก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะช่วยสร้างความร้อนให้กับวัตถุได้เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้เป็นเตาแก๊สแบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับการให้ความร้อนกับวัตถุด้วยวิธีนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้ครับแต่ว่าต้องใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับหากว่าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่มีจริงๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ครับแต่ว่าในการสาธิตในครั้งนี้นะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นหัวพ่นไฟพร้อมกับแก๊สกระป๋องนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมการสาธิตได้เร็วมากขึ้นครับ และสำหรับขั้นตอนในการให้ความร้อนนะครับเราจะทำการชุบแข็งเฉพาะส่วนปลายของไขควงเท่านั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการสร้างความร้อนเฉพาะส่วนปลายเท่านั้นครับ และหลังจากที่เราทำการชุบแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนปลายของไขควงตรงนี้ก็จะออกมาดำๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะดูไม่ค่อยน่าใช้งานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังสามารถที่จะขัดให้ขาวได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ขัดเอาไว้ด้านหนึ่งนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ขัดครับ ซึ่งจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ และสำหรับวิธีในการขัดผมก็ใช้เป็นแปรงทองเหลืองธรรมดาครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถทำให้เครื่องมือจากร้าน ยี่สิบ บาทนะครับมีคุณภาพเทียบเท่ากับเครื่องมือราคาแพงๆแล้วครับ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆ เทคนิคดีๆที่ผมนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดปุ่มติดตาม และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันไว้ครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับงาน ดี ไอ วาย ครับ สวัสดีครับ